หลังสงกรานต์ปีนี้อย่าลืมและอย่าพลาดน้องไนซ์เชื่อมทะลุมิติจักรวาลพบกันที่เขากะลาจังหวัดนครสวรรค์ <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านสารแนนิวนะก็มาเปิดช่องใหม่นะครับเนาะวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสารแนพร้อมๆกันนะครับเกี่ยวกับกรณีข่าวเชื่อมจิตซึ่งดังโอ้โหดังข้ามปีคราวนี้ดังหนักกว่าเดิมนะครับเนื่องจากนะครับมีกิจกรรมใหม่นะครับเกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์หลังสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับพบกับ ทีมสารแนนิวเราไปแน่นอนนะครับเนื่องจากอยู่ไม่ไกลจากผมนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับข่าวนี้ดังมากๆนะครับแล้วก็มีหลายๆหน่วยงานนะครับเข้ามาบอกว่าเหมือนจะมาเซ็นสัญญาต่อนะครับให้น้องไนซ์นะครับกลับไปที่เดิมแต่นะครับทางน้องไนซ์และก็ครอบครัวของน้องไนซ์นะครับบอกว่าไม่ได้ทำความผิดไม่ได้ละเมิดศาลแต่อย่างใดสิ่งที่ทำไปนะครับไม่ได้หวังผลประโยชน์แต่อย่างใดเพียงทำตามที่เขาเรียกว่าอะไรนะสั่งการมาจากข้างบนนั่นแหละองค์อะไรของเขานั่นแหละท่านผู้ชมเรื่องนี้นะครับจะบอกให้นะครับโอ้โห บอกตรงๆนะครับอาจารย์ตินนะครับโอ้โหอาจารย์ตินนี่บอกแรงนะครับพูดแรงนะครับเขาบอกว่านะครับกลุ่มทั้งหลายนะครับที่ไปกราบไปไหว้กันนะครับ ที่ผ่านมานะครับเหตุการณ์ที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยอาจารย์ตินบอกว่าทุกคนนะไม่ค่อยสบายว่างั้นไปหาหมอกันบ้างนะโอ้โหฟังแล้วมันเจ็บมันจุกนะครับโอ้โหต้องให้ความเป็นธรรมกับแม่น้องไนท์ด้วยนะครับซึ่งแม่น้องไนท์เนี่ยเขาก็บอกว่านะครับเขาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะให้คนไปกราบแบบนั้นแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นมันเป็นไปได้ยังไงด้วยแรงศรัทธานะครับของคนที่ศรัทธาน้องไนท์ไม่ว่าจะดูผ่านโลกโซเชียลหรือว่าติดตามนำข่าวต่างๆครับเห็นน้องไนท์เนี่ยเขาก็เลยเข้ามากราบเข้ามาศรัทธาโอ้โห ไม่ใช่ศรัทธาแต่ในประเทศไทยนะครับกัมพูเจียกัมพูชาเขาก็ศรัทธานะครับด้วยการนะครับเขารวมกันนะครับเหมารถบัสรถตู้นะครับไปข้ามแดนเลยนะครับท่านผู้ชมไปที่จังหวัดประเทศอะไรสักอย่างนะครับกัมพูชาที่นั่นก็ยิ่งใหญ่นะครับประชาชนให้ให้ความสนใจเกี่ยวกับเด็กคนนี้นะครับซึ่งนะครับตามในข่าวล่าสุดนะครับเขาบอกว่าเป็นเด็กพิเศษว่าอย่างนั้นมีความพิเศษมากกว่าใครท่านผู้ชมเออนะครับเนาะแต่นะครับมุมมองของประชาชนคนที่ขัดขวางเขาก็ขัดขวางอยู่นะครับว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับลัทธิลัทธิหนึ่งนะครับที่จะมีการแบบทำไม่ดีไม่ร้ายเป็นกลุ่มเป็นก้อนว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวไปฟังอาจารย์ตินพูดแป๊บหนึ่งเชิญครับ
การสถาปนาตัวเองให้มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเข้าข่ายโรคทางจิตเวชเรียกว่าโรคจิตเภท
อืม
อาการเนี้ยเราเรียกว่า grandiose type
อืม
คิดว่าตัวเองพิเศษมีพลังเหนือคนอื่น
ค่ะ
เริ่มจากอายุเท่านี้ยังคิดแบบนี้พ่อแม่ไม่ห้ามไม่พาไปรักษายิ่งส่งเสริมให้เด็กเป็นหนักกว่าเดิมเพราะว่าคำว่าเด็กพิเศษเนี่ยครับคนพิเศษเนาะมันย่อมาจากคำว่าเด็กที่ต้องได้รับการดูแลพิเศษไม่ใช่
อืม
special kid
อืม
เขาเป็น disable นะครับดังนั้นการที่ไม่พาไปรักษาเนี่ยสุดท้ายแล้วลัทธิที่รวบรวมคนที่มีความเปราะบางทางด้านจิตใจมันจะขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
การเป็นสังคมแห่งความโง่เขลาทางปัญญาแล้วลัทธิแบบนี้ที่รวมคนจิตใจเปราะบางบางทีเขามีพฤติกรรมรุนแรง
ค่ะ
เนื่องจากบ้าคลั่งและเชื่อในลัทธิในคำสอนที่มันบิดเบี้ยวของตัวคนที่สถาปนาตัวเองเป็นศาสดาเนี่ยแล้วถ้ามีคนเห็นต่างนะมีระเบิดพลีชีพนะครับ
อืม
มีกราดยิงสำหรับคนที่เห็นต่างในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือญี่ปุ่นมีตัวอย่างมาแล้ว
อืม
ว่าลัทธิแบบนี้สามารถนำพาให้เหตุการณ์มันแย่ไปถึงการฆาตกรรมหมู่ได้เลย
อืม
นี่แหละครับ อาจารย์ตินนะครับเขาพูดแบบนี้นะครับ นี่ก็คือแนวทางที่อยากให้สังคมชาวไทยนะครับได้คิดกันว่าอาจจะมีลัทธิแบบนี้ นี่ก็คือแนวทางการต่อต้าน แล้วก็ไม่ใช่มีแต่อาจารย์ตินเท่านั้นนะครับที่ต่อต้านหลายคนนะครับ ผมเชื่อว่าในประเทศไทยเราเนี่ยต่อต้านเรื่องนี้มากๆนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบมันแปลกแล้วก็ไม่อยากให้ใครนะครับไปทำแบบนี้อีก เดี๋ยวก็จะเป็นเขาเรียกว่าไฟลามทุ่งนะครับ แต่คนที่เขาสนับสนุนเขาเห็นดีด้วยก็มีนะครับ ไปฟังเสียงนี้จากคนที่เขาพบเขาเห็นแล้วก็เขาบอกว่าเขายินดีที่จะกราบ แล้วก็กราบด้วยความเต็มอกเต็มใจยังไงก็กราบใครจะมาห้าม เขาก็ไม่ฟังเชิญครับ
ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนไว้แล้วว่าเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งดวงจิตหนึ่งดวงจิตเนี่ย ดับและเกิด ดับและเกิดมาไม่รู้กี่ภพชาตินะอย่างอย่างอาจารย์น้องไนท์เนี่ยเราเชื่อว่าท่านคือองค์เพชรภัทรนาคานคราช ลงมาจุติ เปลี่ยนภพเปลี่ยนเปลี่ยนภพลงมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะซึ่งท่านเนี่ยมีอายุดวงจิตของท่านอะเป็นแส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 นปีอะสมมุติว่าเป็นแสนแสนปี แล้วตัวเราเองเนี่ย แค่ดวงจิตแค่อาจจะแค่พันชาติห้าร้อยชาติทำไมเราจะกราบไม่ได้ เราไม่ได้ยึดติดที่กายสังขารไง เรายึดติดที่เอ่อนามธรรมเราไม่ได้ยึดติดที่รูปธรรมนะคะไอ้คนที่บอกว่างมงายนั่นแหละต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองว่าทำไมพวกเราถึง กราบด้วยความที่แบบว่าไม่ได้ติดใจอะไรเลยนะ
ยืนยันเราเองเนี่ยเป็นคนหนึ่ง
แน่นอนพี่กราบแน่นอนด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็รักมากแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องทุกอย่างทุกสิ่งไม่ได้ละเมิดนี่ค่ะศาลก็แค่บอกว่าไม่ให้เอาตัวน้องเนี่ยไปเอ่อเชื่อมจิตเพื่อหาเอ่อรายได้หรือเอาน้องไปใช้ผลประโยชน์เราไปทำบุญเอ่อเราเป็น เอ่อพุทธพุทธศาสนิกชนสามารถทำบุญได้ทุกคนการทำบุญก็คือการทำความดีใช่ไหมคะทำไมเราจะทำไม่ได้ ละเมิดที่ไหนอะจริงไหมน้องว่าไหมดีไหมเรามาทำบุญอะ ดีกว่าเราไปชกต่อยหรือว่ามาชวนคนเล่นการพนันใช่ไหม
ดูสิครับ อันนี้ก็คือ แนวร่วมนะครับ แนวที่เขาแบบรักนะครับ แล้วก็แบบโอ้โหกราบอย่างเต็มที่นะครับ กราบได้ทุกที่แล้วก็กราบแบบไม่ไม่ตะหนิใจก็คือกราบแบบเต็มอกเต็มใจนะครับเนาะไม่ใช่แต่มีแต่ผู้หญิงรายนี้คนเดียวนะครับ ยังมีผู้ชายอีกนะครับเขาซึ่งเขาพูดแล้วก็โอ้โหท่านผู้ชมไปฟังเอาเองเถอะว่าเขาพูดว่าอย่างไร ซึ่งเขาศรัทธามากๆเขาบอกว่าถ้าใครนะครับที่ขัดขวางไม่ได้ไปเนี่ยไม่ต้องพูดต้องไปให้เห็นกับตาก่อนไปฟังพร้อมๆกันครับ
เปล่าอะไรเงี้ย ก็อ่านจาก TikTok มาแล้วก็ลองมาใช้ดู แล้วก็ มาเชื่อมจิตดู ก็เจอ เจอเหตุการณ์เขาเรียกปาฏิหาริย์เยอะอย่างเงี้ย แล้วก็เลยเชื่อ อืม คือมันตัวเองมันพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ย ครับ แล้วก็ ในระหว่างนั่งเงี้ยเราก็เจอเหตุการณ์ต่างๆ ต้องอยากอยากให้คนที่ยังไม่เคยลองก็อยากให้มาลองดูดีกว่าเล่าไปก็อาจจะแบบ คิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าแต่ละคนที่ออกมา โต้แย้งตอบโต้กันเขาไม่เคยมาพิสูจน์กันเลย ถ้าเกิดเขาพิสูจน์เขาก็จะเห็นเองว่าว่า
ต้องไปพิสูจน์นะครับ อย่างนั้นถ้าไม่พิสูจน์จะไม่รู้นะครับ ฉะนั้นนะครับทีมสารแนนิวส์นะครับ จะไปพิสูจน์นะครับที่เขากะลานะครับ เขากะลาเขากะโหลกกะลานั่นแหละที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งไม่ไกลจากบ้านผมนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอข่าวนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ หากมาใหม่นะครับ มานะครับกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารของเรานะครับเนาะหากเห็นข่าวนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อๆกันไปนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ แล้วก็พบแต่สิ่งดีๆในชีวิต พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ